ลวดฟลั๊กคอร์เหมาะกับงาน DIY หรือไม่นะครับ วันนี้ลองมาคิดเหตุผลตามกันครับ สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ วันนี้ครูโจก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับคำถามที่ถามมาหลังไมค์บ่อยมากๆเลยนะครับสำหรับลวดเชื่อมฟลั๊กคอร์กับงาน DIY งานที่หลายคนโทรมาถามและบอกว่าผมต้องการแค่เป็นนัก DIY ผมต้องการแค่มีลวดอ่ามีเครื่องเชื่อมกับลวดเชื่อมชนิดติดบ้าน ผมไม่ต้องการไประบบแก๊สเพราะคิดว่าระบบแก๊สมันยุ่งยาก ผมต้องการความง่ายตาผมไม่ดีฟลั๊กคอร์น่าจะเชื่อมได้ดีกว่า วันนี้เราลองมาตัดสินใจจากเหตุผลที่ครูโจจะกล่าวเป็นข้อๆนี้กันครับว่ามันเหมาะกับนัก DIY หรือไม่นะครับผม อ่าโอเค ก่อนที่นะครับผมก่อนที่เราจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยเรามาดูพื้นฐานกันเล็กน้อยที่จะต้องจำไว้หน่อยนึงนะครับผมสำหรับพื้นฐานการเชื่อมนะครับขั้วเชื่อมจะมีบวกกับลบนะครับผมจำไว้เสมอความร้อนที่เกิดขึ้นในระบบนะครับจะเกิดที่ขั้วบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความร้อนที่เกิดขึ้นในขั้วลบจะเกิดขึ้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอนะครับผมเสมอนะครับบวกกับลบหน้าเครื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อม mma การเชื่อม migmag หรือการเชื่อม TIG นะครับผมให้เราจำเสมอว่าขั้วบวกจะร้อนมากกว่านะครับหรือร้อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอนะครับถ้าเราจำตรงนี้ได้แล้วนะครับเราก็มาดูเหตุผลว่าในกระบวนการเชื่อม mma นะครับผมการสลับขั้วเชื่อมเนี่ยเป็นลักษณะของการเลือกนะครับเลือกทำงานว่าเราทำงานบางกับทำงานหนานะครับผมการสลับขั้วใน mma นะครับเป็นการบางหรือหนานะครับผมเพื่อที่จะเลือกบางอย่างทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับบางอย่างได้การซึมลึกที่ดีขึ้นนะครับผมอันนี้ครูโจเคยทำวิดีโอไว้แล้วนะครับให้เราลองย้อนกลับไปดูนะครับผมแต่สำหรับ migmag นะครับการสลับขั้วหน้าเครื่องขั้วปืนนะครับหน้าเครื่องเนี่ยจะเป็นการเลือกชนิดของลวดที่จะเอามาใช้นะครับจุดประสงค์มันจะต่างกันเลยทันทีนะครับผมสำหรับ Solid Wire นะครับปืนที่อยู่หน้าตู้นะครับผมต้องเป็นบวกนะครับผมแล้วก็สายกราวก็เป็นลบไปนะครับไม่งั้นลวด Solid Wire จะไม่ละลายนะครับสำหรับฟลั๊กคอร์นะครับผมฟลั๊กคอร์ปืนต้องเป็นลบนะครับความร้อนเกิดขึ้นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสายกราวจะเป็นบวกความร้อนเกิดขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราก็จะได้การซึมลึกที่ดีเราก็จะเชื่อมฟลั๊กคอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่าถ้าเอาปืนไปเป็นบวกการอาร์คมันจะอาร์คแรงเกินไปจนทำให้เราคุมน้ำเหล็กคุมสะเก็ดคุมอะไรไม่ได้เลยนะครับผมอันนี้ migmag การสลับขั้วเป็นการเลือกชนิดของลวดนะครับผม ต่อไปกระบวนการเชื่อมติ๊กนะครับ กระบวนการเชื่อมติ๊ก การสลับขั้วคือเหตุผลที่ทำให้ติ๊กมีการซึมลึกที่ดีนะครับผมเพราะปกติหัวทอสของติ๊กเราจะอยู่ในขั้วลบ ถ้าใครเผลอสลับหัวทอสไปอยู่ขั้วบวกเมื่อไหร่นะครับ หัวทอสเป็นบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทังสเตนจะบอลทันทีนะครับ จะกลายเป็นหัวบอลทันทีดังนั้น ติ๊กทอสจะอยู่ที่ขั้วลบ แล้วก็สายกราวอยู่ที่ขั้วบวก พอสายกราวเป็นขั้วบวก เราจะได้การซึมลึกที่สูง เพราะว่าความร้อนเกิดขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้คือพื้นฐานที่เราต้องเข้าใจก่อนนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูตรงส่วนของอ่าลวดฟลักคอนะครับผม อันดับแรกนะครับผม ลวดฟลักคอมันจะต่างกับลวด solid wire ยังไงนะครับผม ลวด solid wire ถ้าเกิดเป็นลวด solid wire ศูนย์จุดแปด เราเทียบ ศูนย์จุดแปด เท่ากันนะครับ ศูนย์จุดแปด ของ solid wire มันคือ ถ้าเราภาคตัดขวางนะครับผม มันคือลวดตัน มันคือเนื้อเหล็กทั้งหมดนะครับผม ทีนี้ ศูนย์จุดแปด ของฟลักคอมันเป็นยังไงนะครับผม ศูนย์จุดแปด ฟลักคอมันคือ อ่า เป็นลวดอยู่ข้างนอก แล้วก็ข้างในเป็นฟลักก็คือโบตรงกลางนั่นเอง ดังนั้นถ้า ศูนย์จุดแปด นะครับ เนื้อเหล็กมือ ศูนย์จุดแปด ก็คือเต็มหน้าตัดนะครับผม แต่ถ้าเป็นฟลักคอนะครับ อันนี้ฟลักคอ อันนี้ solid wire นะครับผม แต่ถ้าเป็นฟลักคอนะครับ ตัวเนื้อ จะเหลือแค่นี้นะครับผม ตัวฟลักก็จะเหลือเท่านี้นะครับผม เพราะว่ามันต้องแบ่งไปให้ฟลักที่ทำให้เกิดกลุ่มแก๊สขึ้นมาด้วยนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่า ศูนย์จุดแปด อันนี้ได้เนื้อเหล็กเต็มๆ อันนี้ได้เนื้อเหล็กแค่ครึ่งเดียว ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเชื่อมให้ได้ระยะทาง หนึ่ง นิ้วนะครับ หนึ่ง นิ้ว อ่า หนึ่ง นิ้วเท่ากัน อ่า solid wire ส่วนเราเดินมือใช้เวลา สาม วินาทีนะครับ สาม second นะครับผม ดังนั้น flux core เราจะต้องใช้เวลาถึง หก second นะครับ เพื่อที่จะได้เนื้อและก็ลักษณะแนวเชื่อมที่อ้วนพอๆกันได้เนื้อเหล็กพอๆกันนะครับผม เพราะว่าเนื้อเหล็กอันนี้มันมีแค่ครึ่งเดียวของตัว ศูนย์จุดแปด นะครับ อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆนะครับผม ดังนั้นอันนี้แหละคือเหตุผลที่ทำให้ flux core มันมีโอกาสที่จะทะลุได้ง่ายมากขึ้นเพราะอะไร เพราะเราจ่อมือนานขึ้นนะครับผม เราจ่อมือนานเป็นสองเท่าของ Solid Wire อันนี้จ่อสามวิ อันนี้จ่อหกวิ โอกาสทะลุก็มีสูงนะครับผม อ่า อันนี้คือเหตุผลข้อแรกแล้วนะครับผม ข้อที่สองก็คือ นอกจากจะจ่อมือนานแล้วนะครับผม การต่อขั้วก็มีผล เพราะว่าสายกราวของ ของตัว ศูนย์จุดแปด Solid Wire เนี่ยเป็นลบนะครับ ดังนั้นความร้อนจะเกิดขึ้นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราสามารถจ่อมือไว้นาน ในขณะที่ความร้อนก็ไม่สะสมในชิ้นงานมากเกินไปนะครับ แต่นะครับผมอ่า ground ของ flux core เป็นบวกครับ เพราะปืนเราต้องไปต่อที่ลบนะครับ ดังนั้นความร้อนเกิดขึ้นที่ชิ้นงานถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าเห็นไหมครับ และความร้อนเกิดขึ้นมากแล้ว และเราต้องจ่อมือนานอีกนะครับ อันนี้คือเหตุผลอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ flux core ไม่เหมาะกับงานเหล็กบางเลยนะครับผมอ่าสังเกตว่าที่อธิบายมาเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าข้อดีของลวด flux core คืออะไร ข้อดีของลวด flux core คือหนึ่ง มันให้การซึมลึกที่สูงมากครับ เพราะว่าขั้วบวกอ่าขั้วบวกที่ร้อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปจับที่ชิ้นงานนะครับผมอ่าในขณะที่อ่า ground นะครับผมอ่าของ Solid Wire เนี่ยร้อนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการซึมลึกของไอตัว flux core ก็จะสูงมากกว่า นะครับสูงมากกว่าข้อข้อดีของ flux core อีกอันคือ อุปกรณ์ก็จะมีน้อยกว่าด้วยนะครับผมน้อยกว่าเพราะมันไม่ต้องหิ้วถังแก๊สพลุงพลังนะครับผมอ่าแต่ข้อเสียก็มีคืออะไรครับหนึ่ง ก็คือมันมี slag ครับ มันมี slag จริงๆแล้ว flux core เนี่ยเราต้องแบ่งเป็นสองลักษณะ ถ้า Solid Wire เนี่ยมัน cover ด้วยแก๊สอย่างเดียว แต่ flux core นะครับมันจะมี flux core ที่ไม่ใช้แก๊สนะครับ มันจะเขียนข้างห่อไว้ว่าถ้าไม่ใช้แก๊สนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ self shield self shield คือแก๊สมีในตัวของมันเองนะครับผมไม่ต้องเอาแก๊สข้างนอกมา shield กับอีกอันหนึ่งก็คือ gas shield for gas shield for gas shield คือต่อให้เป็น flux core เราก็ต้องเอาแก๊สมา shield มันด้วยมาคุมมันด้วยนะครับผมแสดงว่าแก๊ส flux core ในเวลาเราซื้อให้ดูข้างกล่องนิดนึงนะครับผมว่ามันเป็น self shield หรือ gas shield นะครับไม่ใช่ว่าซื้อมาปุ๊บมันจะไม่ต้องใช้แก๊สนะครับผมมันก็มีอยู่เพราะว่าข้อดีของมันก็มีอยู่เห็นไหมครับว่าการซึมลึกที่สูง ดังนั้นถ้าไปเชื่อมงานหนาเราจะได้การซึมลึกที่สูงมากนะครับผมโอเค ทีนี้ ทีนี้ต่อไปเนี่ยเราก็มาดูว่าเอ๊ะแล้วทำไมล่ะมันไม่เหมาะกับงานเหล็ก งาน ดี ไอ วาย นะครับผมหนึ่งงาน ดี ไอ วาย ของเราส่วนใหญ่เป็นการเชื่อมเหล็กอะไรครับเหล็กกองนะครับผมเชื่อมเฟอร์นิเจอร์เชื่อมโต๊ะตู้เก้าอี้อะไรต่างๆที่มันเป็นเฟรมเหล็กนะครับผมเราก็จะใช้ความหนาของเหล็กประมาณหนึ่งมิล หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด สองมิลนะครับหรือ สองจุดห้า มิลเนี่ยเต็มที่แล้วนะครับผมซึ่งงานพวกนี้นะครับเราถือว่าเป็นงานเหล็กบางนะครับผมทีนี้ มันก็จะ ไม่เข้าแก๊ปเมื่อกี้อีกแหละครับผมเพราะว่า flux core มันให้การซึมลึกที่สูงแต่มาเจองานเหล็กบางแถมต้องเจาะมือให้นานขึ้นดังนั้นมันคงไปด้วยกันไม่ได้นะครับผมอ่าโอเค ทีนี้ ก็ อีกข้อหนึ่งก็คือ ถ้างานเหล็กหนานะครับมันก็จะตอบโจทย์กับ flux core มากกว่าถามว่างานเหล็กหนาเราตัดที่กี่มิลนะครับหนาบางเราตัดกันที่สามมิลต่ำกว่าสามมิลเราเรียกว่าเหล็กค่อนข้างบางนะครับผมถ้าต่ำกว่าสองมิลบางมากๆนะครับผมถ้าเกินสองมิลถึงสามมิลแล้วก็เรียกว่าเหล็กบางนะครับแต่ถ้าสามมิลขึ้นไปเราก็เรียกว่าเหล็กหนานะครับผม งานพวกรถแมคโคร นะครับผม เฟรมรถไถรถไถนาอะไรเงี้ยที่ต้องใช้เหล็กเป็นสิบมิลที่ต้องใช้เหล็กเป็นนิ้วนะครับเป็นสองนิ้วอย่างเงี้ยเหมาะมากกับการเชื่อมด้วยลวด flux core นะครับเพราะหนึ่งเราไม่ต้องกลัวทะลุสองให้การซึมลึกที่สูงนะครับผมแต่เวลาเราใช้ flux core นะครับก็ควรที่จะใช้ลวดขนาดขี้เหร่สุดเลยคือ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผมและก็ถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยคือ หนึ่งจุดสอง นะครับเพราะอะไรเพราะถ้าเราใช้ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเอา หนึ่งจุดศูนย์ ก่อนนะครับ ฟัก ศูนย์จุดสี่ นะครับดังนั้นยังมีเนื้อเหล็กอยู่ที่ ศูนย์จุดหก เห็นไหมครับเนื้อเหล็กมันเยอะขึ้นนะครับการเจาะก็น้อยลงนะครับผมแต่ถ้าเป็น หนึ่งจุดสอง ล่ะ หนึ่งจุดสอง ให้ฟักเป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับดังนั้นเหลือเนื้อเหล็กอยู่ ศูนย์จุดแปด นะครับดังนั้น ศูนย์จุดแปด มันยังได้เนื้อเหล็กที่เยอะอยู่นะครับผมถ้าเกิดเราใช้ลวด flux core หนึ่งจุดสอง นะครับอ่าแต่มันก็ไม่เหมาะกับงานบางอีกละเพราะว่าถ้าเราใช้ลวด หนึ่งจุดสอง ได้เนื้อเยอะแต่ลวด หนึ่งจุดสอง ก็ต้องใช้ไฟที่สูงขึ้นในการละลายตัวมันเองนะครับผมดังนั้น ดูแล้วมันไม่ค่อยจะตอบโจทย์กับงาน ดี ไอ วาย ที่เราใช้เพราะงานเฟอร์ถ้าเหล็กหนาไปหนึ่งแท่งสองเฟอร์นิเจอร์เราก็จะหนักเกินไปนะครับผม โอเค ทีนี้ flux core จะเหมาะหรือไม่เหมาะอันเนี้ยอย่าเชื่อครูโจมากนะครับผมถ้าเกิดอยากจะซื้อตู้หลายคลิปที่ครูโจบอกไปแล้วบอกว่าซื้อตู้ที่มีระบบรองรับการต่อแก๊สเพิ่มได้นะครับผม ถ้าแล้วก็ไปซื้อลวด flux core ไม่ต้องอะไรมากขนาดหนึ่งกิโลมาลองใช้ก่อนถ้าเราเชื่อมแล้วจบงานเราได้เราพอใจกับรอยเชื่อม อ่ามันเชื่อมเพราะว่ายังไง flux core มันก็ยังได้ความความอ่าความง่ายในการเชื่อมอยู่เพราะมันไม่มีการปัญหาลวดติดเหมือน mma นะครับผมกดสวิตช์อย่างเดียวนะครับถ้ามันตอบโจทย์เราก็คือจบครับไม่ต้องไปซื้อเกจไม่ต้องไปซื้อถังแก๊สเพิ่มนะครับผมแต่ถ้ามันไม่ตอบโจทย์เราสามารถอัปเกรดซื้อถังมาเพิ่มซื้อเกจมาเพิ่ม และก็เปลี่ยนลวดเป็น Solid Wire ได้นะครับลวด Solid Wire โดยรวมแล้วจะถูกกว่าลวด flux core นะครับผม นี่ก็เป็นเหตุผล ที่ครูโจมักจะไม่ใช้ flux core ในการเชื่อมงานเพราะงานส่วนใหญ่ของครูโจเป็นงานเหล็กบางงานเหล็กมิลสองนะครับผมใครมีการใช้ flux core ในรูปแบบไหนมาแชร์กันนะครับผมไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผมไม่ต้องเชื่อครูโจนะครับผมแต่ แนะนำเวลาซื้อเครื่องเผื่อการอัปเกรดไว้นิดนึงนะครับ ลองใช้ให้รู้กับตัวเองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือมีคำถามสอบถามมาได้และอย่าลืมสลับขั้วเวลาใช้ฟลักคอร์ถ้าอยากใช้ใช้ที่ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ หรือ หนึ่งจุดสอง นะครับ แต่ต้องดูเครื่องด้วยว่า support หรือเปล่า ดังนั้นซื้อเครื่องที่มีระบบต่อแก๊สไว้ด้วยจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากกว่านะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจในงานเชื่อมนะครับ เบอร์โทรอยู่ท้ายคลิปนะครับ โทรมาก่อนสองทุ่มได้นะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ